Honda Civic สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างเพชรสันนิษฐานนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นด้านนอกนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ วิธีการรื้อตู้แอร์ Honda รุ่นนี้ยังไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสภาพ Evaporator นะครับ ก่อนที่เราจะ เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะดันเช็ครั่วให้ดูนะครับว่า รั่วจริงไม่จริงครับกับ Honda Civic สองพันสิบสี่ คันนี้ครับผม Honda Civic สองพันสิบสี่ นะครับ ช่างเพชรดันไว้นะครับ นี่สังเกตได้นะครับ แรงดันลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ทิ้งลงไปในแม่น้ำเลยนะครับ จุ้ม โอ้โห เห็นกันไหมครับ นี่ นี่ ลูกค้าไปทำมาแล้วนะครับ ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ ได้แค่ ไม่กี่วันนะครับ ดีนะครับที่ไม่กี่วัน ถ้าวันนี้ช่างเพชรเติมนะครับ บอกเลยว่า ไม่ไม่ออกจากหน้าร้านไม่ได้เลยนะครับ หมดทันทีนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ นี่เป็น Evaporator ใหม่นะครับ ที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับ ว่ามีการเปลี่ยนอะไร แล้วก็รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็มนะครับสำหรับ Honda Civic สองพันสิบสี่ นะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ประมาณนี้คลิปสั้นๆครับผม